ครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนจำนวนคละ แต่วันนี้จะไม่มีวงเล็บเนาะ ครั้งที่แล้วที่เราเจอกันในวิดีโอที่แล้วคือมีวงเล็บใช่ไหมอ่า วันนี้เราจะดูแบบไม่มีวงเล็บเนาะ ก่อนอื่นอ่าเดี๋ยวเรามาลองทบทวนความรู้กันดูหน่อยว่า จากที่ได้เรียนมาตั้งแต่นู้นที่เราเคยเรียนการอะไรนะ อ่า การบวกลบคูณหารระคนของจำนวนนับแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองคิดดูให้เวลาคิดสัก อืม สองนาทีแล้วกัน อ่ะ อ่ะ โอเค ก็ครบเวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่าเนาะ ข้อที่หนึ่ง สิบหกลบสี่ หารด้วยสองเนาะ ตอบอะไรเอ่ย อ่ะ ตอบหกนะครับ ตอบหก ต่อไปข้อที่สอง เอ๊ะ อ่ะ เอาใหม่ โอเค เอาใหม่ <coughs> อ่า โอเค ครบเวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูดูเฉลยกันดีกว่าว่า <laughs> ครบเวลาแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่า อ่ะ ข้อที่หนึ่งตอบเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอก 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 ข้อที่หนึ่งตอบสิบสี่ ข้อที่สอง ข้อที่สองตอบเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย ตอบแปดครับ ข้อที่สามตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบเท่าไหร่นะ อ่ะ ตอบแปดครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ตอบเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบขอไข่ครับ เป็นไงบ้างครับ ถูกไหมเอ่ย ถ้าใครที่ยังไม่ถูกเนาะ ก็กลับไปทบทวนเรื่องการบวกลบคูณหารระคนของจำนวนนับให้คล่องนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูครับ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ก็คือ อ่า วิธีการดำเนินการอะเนาะ เวลาเราจะบวกก่อน ลบก่อน คูณก่อน หรือหารก่อน อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูในรูปของประโยคด้วยเนาะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าวันนี้เราไม่ได้เรียนในเรื่องของที่มีวงเล็บเนาะ เพราะฉะนั้น เรามาดูวิธีขั้นตอนทางคณิตศาสตร์กันดีกว่า วิธีลำดับที่หนึ่งเลยเนี่ยลำดับที่หนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติในโจทย์นั้นมีวงเล็บ ให้ทำในวงเล็บก่อนอ่าลำดับที่สอง ถ้ามีเลขยกกำลังหรือรากอันนี้นักเรียนจะยังไม่ได้เรียนเนาะแต่ในชั้นระดับที่โตขึ้นนักเรียนจะได้เรียนเนาะเลขยกกำลังกับรากเนาะอ่าเพราะฉะนั้น เราก็ตัดข้อสองนี้ทิ้งก่อนก็ได้เนาะอ่ะโอเคเรามาดูลำดับที่สามกันลำดับที่สามเนี่ยให้นักเรียนทำไงคูณและหารก่อนคูณและหารในโจทย์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำอย่างอื่นเนาะและอันสุดท้ายก็คือให้นักเรียนบวกและก็ลบจากทางซ้ายไปหาทางขวาคูณกับหารเนี่ยก็จากซ้ายไปหาขวาเหมือนกัน อ่ะโอเค วิธีการง่ายๆเนาะวิธีการเรียงลำดับวิธีการทำคือหนึ่งใช้อะไรครับวงเล็บถ้ามีวงเล็บให้ดูวงเล็บสองคูณและหารจากทางซ้ายแล้วก็ทางขวาให้เรียบร้อยก่อนสามให้ดำเนินการยังไงครับค่อยบวกแล้วก็ลบจากซ้ายไปขวาเช่นกันอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราลองไปดูข้อที่หนึ่งที่เราเพิ่งคิดมาเนาะยกตัวอย่างแล้วกันในข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสิบหกลบสี่ หารด้วยสองเองอ่ะ เรามาลองดูกันครับอันดับแรกนักเรียนมีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายหารเนาะการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ให้ทำอะไรก่อน คูณอ่าวงเล็บเนาะแล้วก็คูณหารแล้วก็บวกลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีวงเล็บมีแต่หารกับลบเราก็จะไปเริ่มที่หารก่อนนะอ่ะ ก็จะได้ว่าสิบหกลบสี่หารด้วยสอง สี่หารด้วยสองเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียนเหลือเท่าไหร่เอ่ย สี่หารด้วยสองเท่ากับสองนั่นเองเพราะสองคูณสองได้สี่เนาะอ่าเพราะฉะนั้นลบด้วยสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่นะ สิบ สี่ถูกต้องครับสิบสี่แหมเห็นไหม ง่ายจะตายอ่ะเราเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูโจทย์กันเลยดีกว่าอ่ะให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษสองส่วนสามลบด้วยสี่ส่วนห้าหารด้วยหนึ่งส่วนสองเรามาดูวิธีคิดกันครับหนึ่งนักเรียนเห็นเครื่องหมายอะไรบ้างครับมีลบกับ หารเนาะลบกับหารลบกับหารต้องทำอะไรก่อนเอ่ย ต้องทำฝั่งไหนก่อน ลบก่อนไหม หรือหารก่อน ถูกต้องต้องหารก่อนนะครับเรามาดูวิธีคิดกัน อันดับแรกสิ่งที่นักเรียนจะทำได้ก่อนเลยก็คือ เปลี่ยนเศษอ่ะพูดผิดเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะอ่ะตัวนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยสามคูณหนึ่งเป็นสามล่างคูณกลางบวกบนส่วนล่างคงเดิมสามคูณหนึ่งเป็นสามบวกสองเป็น ห้าส่วนล่างคงเดิมก็คือสามนั่นเองก็จะได้ว่าห้าส่วนสาม ลบด้วยสี่ส่วนห้า หารด้วยหนึ่งส่วนสองอ่าโอเคครูยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เพียงแค่เราเปลี่ยนจาก จำนวนคละให้เป็นเศษเกินเนาะต่อไปวิธีที่เราต้องทำก็คือการอะไร การหารนั่นเองเนาะมาดูการหารข้างหลังก่อน ถ้าเราทำการหารข้างหลังเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวหน้าก็ยังอยู่คงเดิมนะโอเคนะอ่ะโอเคห้ากับสอง ห้ากับสองเออไปดูไปตรงนั้นอ่ะ อ่ะมาการหารเนาะหารเศษส่วนเปลี่ยนเป็น คูณแล้วคูณด้วย คูณด้วยอะไรเอ่ย คูณด้วยส่วนกลับของตัวข้างหลังเนาะก็จะได้ออกมาเป็นสี่ส่วนห้าคูณสองส่วนหนึ่งตัวนี้นะครับมันเปลี่ยนลงมาแล้วเนาะเครื่องหมายก็เปลี่ยนด้วยเนาะอ่ะโอเค ทีนี้ตัวด้านหลังทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ก็คูณกันไปเลยเนาะยังตัดทอนอะไรไม่ได้เนาะ ก็ไม่มีอะไรที่ตัดทอนกันได้ก็จะได้ตัวหน้าเหมือนเดิมนักเรียนห้ามเปลี่ยนนะตัวหน้ายังไม่ได้คิดอะไรเนาะ สี่คูณสองเป็นเท่าไหร่เอ่ยแปดส่วนห้าโอเค ทีนี้แหละเมื่อเราหารเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราต้องทำอะไรเอ่ย ลบนั่นเอง วิธีการลบการบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันตอนนี้สามกับห้าเท่ากันหรือยังเอ่ยยัง นักเรียนช่วยหา ตัวส่วน ให้มันเท่ากันหน่อยทำยังไงดี ใช้ใช้อะไรมาคูณกันดี อ่าสามกับห้าเนาะถ้าลองจากตั้งเป็นการคูณโดยใช้ตารางเนาะ อ่าจริงๆไม่ต้องใช้ตารางก็ได้นักเรียนสามกับห้าเป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมจำนวนเฉพาะเนี่ยไม่สามารถ ทำให้ตัวไหนเท่ากับตัวไหนได้เนาะมีแค่ มีแค่ใกล้ที่สุด อ่าเอาใหม่งง สามกับห้าตัวที่คูณกันแล้วใกล้ที่สุดที่ทำให้มีเหมือนกันเนี่ยคืออะไร สามไปคูณด้วยห้าแล้วก็ห้าไปคูณด้วยสามคำตอบมันคือสิบห้าถูกไหมอ่าโอเค แม้ถ้านักเรียนไม่ได้นักเรียนลองไปตั้งเป็น ตารางนะตารางการคูณเนาะอ่ะ ห้าส่วน สามคูณห้าคูณห้าทั้งบนและก็ล่างนะอย่าลืมการ อ่าบวกลบเศษส่วนเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนตัวส่วนให้มันเท่ากันเนี่ยต้องคูณทั้งบนและล่างของเศษส่วนนั้นโอเคนะต่อไปแปดส่วนห้าต้องคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสามเนาะอ่าขออนุญาตไปอีกบรรทัดอีกแถวหนึ่งนะครับห้าคูณห้าได้เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบห้าส่วนเท่าไหร่สิบห้าลบแปดสามเป็นยี่สิบสี่ส่วนด้วยสิบห้าโอเคนักเรียนลบให้ครูหน่อยลบง่ายมากตอบเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งส่วนสิบห้าต้องตัดทอนอะไรไหม ไม่ต้อง โอเค ถูกต้องครับ ข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนห้า เราลองไปดูข้ออื่นกันดีไหม ลองไปดูข้ออื่นเนาะ อ่า โอเค ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปบอกว่า หนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบแปด หารด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็หารด้วยสิบสอง ส่วนสิบสี่ หารทั้งสองตัวเลยครับ หารทั้งสองตัวอยู่ในกรณีที่สองเนาะ ที่เป็นคูณกับหาร คูณกับหารให้เริ่มจากทางฝั่งอะไรนะ ซ้ายไปขวาเนาะ ให้เริ่มดำเนินการจากซ้ายไปหาขวา เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากซ้ายไปหาขวาก่อนนะครับ อ่ะ อันดับแรกก่อนจะทำทุกอย่างเลย ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินก่อนเนาะ จำนวนคละพวกนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน อ่ะ ยี่สิบแปดคูณหนึ่งเป็น ยี่สิบแปดบวกอีกแปดเป็น เท่าไหร่นะ สามสิบหก ถูกต้องครับ สามสิบหก ส่วนยี่สิบแปด หารด้วย สี่คูณสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็น เก้า ส่วนสี่ หารด้วย สิบสอง ส่วนสิบสี่ ยังไม่ได้เปลี่ยน เครื่องหมายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ครูเปลี่ยนแค่ให้มันมาเป็นเศษเกินเนาะ อ่ะ ต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือดำเนินการจากทางซ้ายมือไปหาขวามือ ซ้ายมือของเราก็คือเลข เอ่อ เศษส่วนที่เป็น สามสิบหก ส่วนยี่สิบแปด เนาะ อ่ะ เราก็มาเริ่มกันเลย สามสิบหก ส่วนยี่สิบแปด คูณใช่ไหม หารเนาะ หารต้องเปลี่ยนเป็นคูณ แล้วก็ส่วนกลับของมัน ส่วนกลับของเศษเก้าส่วนสี่ก็คือเศษสี่ส่วน เก้า อันนี้ก็ยังเป็นอะไรเหมือนเดิมนักเรียน ยังเป็นหารเหมือนเดิมก่อนนะ ครูยังไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวนักเรียนจะสับสนเนาะ นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะ สังเกตดูนะ เหมือนเดิมนะ นี่ เหมือนเดิมนะ โอเค บรรทัดต่อไป สามสิบหก ส่วนยี่สิบแปด คูณสี่ส่วนเก้า อะไรตัดทอนกันได้ไหมเอ่ย เก้า หนึ่ง เป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า อะไรได้สามหกมีไหม ถูกต้องครับ เก้า สี่ สามสิบหก ขอใช้ปากกาแดงเนาะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สามสิบหก สี่กับสี่ข้างบนตัดกันไม่ได้นะ ห้ามตัดนะ ตัดได้แค่ไง ตั้ง ตั้ง เฉียง เฉียงเนาะ อ่า โอเค สี่อะไรได้ยี่สิบแปด สี่อะไรได้ยี่สิบแปดเอ่ย สี่ ท่องเร็ว สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด โอเค เพราะฉะนั้นจะเหลืออะไรกับอะไรนักเรียน ฝั่งทางนี้จะเหลือ ฝั่งทางซ้ายมือเราจะเหลือ สี่ส่วนเจ็ด ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นเอาลงมาเขียนด้านล่างเลยครับ สี่ส่วนเจ็ด เพราะอันนี้มันคูณด้วยหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งเนาะ ก็มีค่าเท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็จะได้ สี่ส่วนเจ็ด หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย สิบสอง ส่วน สิบสี่ อ่า ขออนุญาตไปแถวถัดไปเนาะ สี่ส่วนเจ็ด หารด้วย สิบสอง ส่วนด้วยสี่ เฮ้ย สิบสอง ส่วนด้วย สิบสี่ โอเค เราต้องทำยังไงนะ หารต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ หารเปลี่ยนเป็นคูณ คูณด้วยส่วนกลับก็คือเศษสิบสี่ส่วนสิบสอง ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้ไหม เจ็ดอะไรได้สิบสี่มีไหมเอ่ย เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เก่งมากครับ ต่อไปสี่กับสิบสอง ตัดกันได้ไหม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง บางคนถามว่าครูแล้ว พอเอาตัว เลขสองไปตัดสิบสองได้ไหมอ่ะ ได้นะ ได้ คำตอบที่ได้นักเรียนจะได้เหมือน เหมือน เหมือนกับครูตอนนี้เลยก็คือตอบว่าอะไรนักเรียน สองส่วนสาม นักเรียนดูตัวที่มันเหลือนะ มันเหลือแค่ฝั่งนี้เนาะ ไอ้ฝั่งทางซ้ายมือมันเนี่ยได้หนึ่งส่วนหนึ่งเนาะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองส่วนสาม เป็นไงเอ่ย ง่ายไหม ง่ายเนาะ วิธีการคิดแบบที่ไม่มีวงเล็บเนี่ย นักเรียนจะต้องตั้งสตินิดนึง ตั้งสติกับตัวเองนิดนึง ว่าเราจะต้องดำเนินการยังไงก่อนเนาะ ไม่มีวงเล็บอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาลำดับที่สองเลยคูณกับหาร คูณกับหารถักทางซ้ายไปหาทางขวา และการสุดท้ายคือบวกกับลบ เดี๋ยวลองไปดูอีกตัวนี้หนึ่งตัวอย่างกันดีกว่าครับ ตัวอย่างนี้เป็นคูณกับหารอีกแล้ว คูณกับหารอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู คูณกับหารต้องดำเนินการจากทางซ้ายไปหาทาง ขวาถูกต้องครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันดับแรกก่อนจะดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เนาะ ต้องเปลี่ยนให้ จำนวนคละอยู่ในรูปของเศษเกินให้เรียบร้อยก่อนเนาะ สี่คูณสามเป็น สิบสอง สิบสองบวกสามเป็น สิบห้า ถูกต้องครับ สิบห้าส่วนสี่ คูณด้วยเศษหกส่วน ยี่สิบห้า และก็หารด้วย ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินเหมือนกันครับ สิบคูณหนึ่งเป็น สิบ บวกอีกแปดเป็น สิบแปด ส่วนเป็น สิบ ถูกต้องครับ อ่ะ ทีนี้เราต้องเริ่มดำเนินการจากฝั่งซ้ายไปหาขวานักเรียน ตั้งสตินิดนึง ซ้ายไปหาขวา ซ้ายคือ สิบห้าส่วนสี่ เนาะ อ่ะ เรามาเริ่มเลย สิบห้าส่วนสี่ คูณด้วย หกส่วนยี่สิบห้า นักเรียนครูครูตัดทอนในแถวแรกเลยนะ โอเคไหม สี่กับหก อะไรตัดทอนได้บ้าง จะสังเกตได้ว่า สี่กับหก เนี่ยเป็นเลขคู่ เลขคู่ที่ต่ำที่สุดที่สามารถนำมาตัดทอนได้คือแม่ สอง เราเอาแม่สองตัด สี่กับหก ไปแล้วเนาะ สองคูณสองได้สี่ สองคูณสามได้หกเนาะ ต่อไป สิบห้ากับยี่สิบห้าตัดทอนกันได้ไหมเอ่ย ตัดได้ไหม ใช้แม่อะไรเอ่ย แม่ ห้า ถูกต้อง ห้า สาม สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใครตัดทอนไม่แม่น แนะนำไปดูคลิปเก่าๆที่สอนตัดทอนเอาไว้เยอะๆเนาะ แล้วก็ฝึกไว้เยอะๆ มันจะได้เก่งๆเนาะเวลาตัดทอนตัวเลขนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเหลืออะไรบ้างข้างบน ข้างบนเหลืออะไรบ้างครับ สามกับสาม สามคูณสามได้เท่าไหร่เอ่ย สามคูณสามเป็น เก้า ถูกต้องครับ สองคูณห้าได้เท่าไหร่ข้างล่างเนาะ ข้างล่างเหลือสองกับห้าเนาะ ก็สองคูณห้าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบนั่นเอง ต่อไปหารด้วยเท่าไหร่ สิบแปดส่วนสิบ สิบแปดส่วนสิบเนี่ยครูย้ายลงมาเลย นี่ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้เนาะ เราต้องดำเนินการที่หลังถูกไหม ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณถูกต้อง เปลี่ยนหารเป็นคูณ จากนั้นส่วนกลับของ สิบแปดส่วนสิบ คือ สิบส่วนสิบแปด ตัดทอนได้ไหมเอ่ย ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้ไหมครับ ตัดได้แม่ สิบ นั่นเอง สิบ ตัดสิบไปเลยเนาะ สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบ หนึ่งเป็นสิบ ต่อไปอะไรตัดได้อีกครับ เก้ากับสิบแปด ตัดกันได้ไหม ได้ไหม ท่องเร็ว ท่องแม่ เก้า แล้วกัน เก้า อะไรได้สิบแปด มีไหม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง เป็นสิบแปด เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่ครับ ข้างบนเหลือ หนึ่ง ข้างล่างเหลือ สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบง่ายมากเลย ตอบเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ง่ายไหมเอ่ย อ่า ทีนี้แหละ แหม ครูมีโจทย์มาให้นักเรียนลองทำดูเนาะ ข้อที่หนึ่ง สามส่วนเจ็ด บวกด้วย เก้าส่วนสิบสี่ จากนั้นหารด้วย หนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ด อ่า โอเค แน่นอนว่าเวลานักเรียนทำนักเรียนต้องทำจากฝั่งไหนมาก่อนครับ ฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งไหน อ่า ถูกต้อง ฟังมาจากข้างหลังก่อนนะครับ เพราะว่าข้างหลังมาก่อนเนาะ คูณกับหารมาก่อนบวกกับลบ เพราะฉะนั้นดำเนินการคูณกับหารให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปบวกกับลบเนาะ อ่ะ ตรงนี้นักเรียนลองไปทำดูเนาะ โอเค ต่อไปข้อที่สอง สามสิบ หารด้วย หนึ่ง เศษสามส่วนแปด คูณ เก้า ส่วนยี่สิบ ต้องทำอะไรก่อนครับ ต้องทำฝั่งซ้ายก่อนเนาะ เพราะว่าหารกับคูณอยู่ในลำดับเดียวกันเนาะ ในวิธีการทำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดำเนินการจากซ้ายไปหาขวานะครับ ก็เริ่มจาก สามสิบ คูณด้วยส่วนกลับของ หนึ่ง เศษสามส่วนแปด เนาะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือ อย่าลืมเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในที่นี้มีอยู่สองตัวเนาะ ก็จะมี หนึ่งส่วนห้า และตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนทำนะครับ ถ้าไม่งั้นนักเรียนก็จะงงเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝึกฝนไว้เยอะๆเนาะ ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูต้นคลิปก็ได้ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆฟังอธิบายไปเรื่อยๆเนาะ แน่นอนว่านักเรียนต้องทำได้อยู่แล้วล่ะครับ อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย